Good morning Bangkok สวัสดีสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะสวัสดีนักเรียนทุกคนที่รักของคุครูขาเด้อมื้อนี้วันอังคารเนาะค่ะเนาะคุครูขาแวะมาทักทายแล้วก็เอาบุญมาฝากเด้อค่ะเด้อทางบ้านได้เป็นเจ้าภาพกฐินเนาะก็เลยคอนดาก็เลยเอาบุญเนาะค่ะมาฝากพี่น้องเฮาสุคนเด้อแล้วก็ฝากนักเรียนทุกคนนะคะคิดฮอดแต่กอดบ่ได้เด้อค่ะเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเนาะส่วนตัวคุณครูขาครูขามีความสุขมากๆเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงทำงานช่วงพักผ่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังว่างก็สิมาจวดจาดฟาดบึ้มคือเก่าเนาะค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ตัวครูขานี่ สำบายดีเด้อค่ะเด้อบ่ต้องเป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิลงโพสต์บ่ว่าสิลงคลิปบ่ว่าสิไลฟ์สดก็เป็นกำลังใจอยู่นำกันคือเก่าอย่าลืมค่ะเนาะเฮา มีนัดกันอีกวันที่24เดือนหน้าเด้อค่ะเด้อที่เก่าเวลาเดิม <laughs> ไผมากับบ่ไผมากับไผสิมาอีหมาตัวใดสิมาบ่มาก็บ่แม่นปัญหาของเฮาเนาะค่ะเนาะปัญหาของพวกมันแม่นบ่ค่ะแต่ว่าพวกเฮานี่มีหน้าที่ตามไล่ล่ามันเนาะค่ะตามไล่ล่าซอยอันคุณป้าเพิ่นเจ้าหนี้ล้านสามเพิ่นเนาะค่ะเอาคนร้ายมาเอาคนร้ายเอาคนขี้ตมขี้ตั๋วเนาะค่ะเอาคนขี้โกงมารับบทลงโทษแม่นบ่ล่ะค่ะสิเป็นจั่งใดเฮาก็ติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะพวกเฮาม่วนอย่างเดียวถ้าเฮาว่างเฮาก็จวดจาดฟาดบึ้มเนาะค่ะเนาะก็มาจวดคือเก่าเป็นกำลังใจให้คือเก่าสุดซอยคือเก่าเด้อค่ะเด้อแล้วก็ อยากบอกว่าคิดฮอดทุกคนนะคะเนาะแล้วก็ขอทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะดูแลสุขภาพกันแล้วค่ะเนาะชีวิตดีๆเนาะค่ะเนาะตื่นขึ้นมีการมีงานเฮ็ดทำมาหากินเอาบ่เว้าหลายยายห่างว่าซั่นซะวกเข้ามาในเรื่อง วกเข้ามาอันเรื่องของซุมขอทานตกอับเนาะค่ะเนาะเอ้า สิบ่ตกอับจั่งใดทุกคนเนาะค่ะเนาะตอนนี้เนาะค่ะเนาะบ่เหลือหยังเหลือแต่หมอยรอยยิ้มก็บ่เหลือเหลือแต่หำกับหีเน่าๆเนาะค่ะขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อเว้ากับซุมนี้ต้องเว้าแบบนี้เนาะค่ะเนาะผลสุดท้ายพากันเฮ็ดเนาะช่อง YouTube แสนซับเนาะค่ะเนาะช่อง YouTube ตำนานด่าพ่อด่าแม่เนาะค่ะด่าพี่ด่าน้องขายกันกินเนาะด่าแม่ได้เงิน500,000ตำนานสุสานล้านหกตำนานที่ดิน2ไร่ตำนานรถตู้15ที่นั่งเนาะค่ะตำนานรถมอเตอร์ไซค์2คันตอนนี้บ่เหลือหยังจักอย่างจักแนวเนาะค่ะผลสุดท้ายได้หอบถุงทะเล <laughs> ว่าให้เจ้าพ่อมันเด้อค่ะเด้อได้หอบถุงทะเลกับบักผัวขาปีเอาซะมาคล้องกันแท้ <laughs> กับลูกลิงโตหนึ่ง <laughs> ไปแหบกระดูกเนาะค่ะ กลับไปขุมนรกที่ว่าสิบ่กลับไปเนาะค่ะเนาะ ขุมนรกอเวจีว่าซั่น ว่าซั่นซะ สิบ่มีวันคืนไปว่าซั่นซะ แม่นมันทุกข์มันยาก อุตส่าห์หอบหีตั้งแต่ 12 ปีเนาะค่ะเนาะ หนีพ่อหนีแม่ตามอ้ายมา อ้ายกะอ้ายขาเป๋ ลูกเจ้าของบ่อกุ้ง <laughs> ผลสุดท้ายบ่แม่นเนาะค่ะ ผลสุดท้ายเป็นลูกอันขี้ข้าบ่อกุ้ง <laughs> เว้าให้แต่พอมันเด้อค่ะทุกคน ก็แม่นล่ะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นได้ผัวจบปริญญา 8 ปีพุ้น ว้าย อันดีตั๋วตอนนี้ยังเหลือถุงอันทะเลให้ได้อันถืออยู่ จักหน่อยสูสิได้ถือกระโปสามอันหน่วยสูพู้นแหล้ว ไปหาแดกอยู่ทางเซโนพู้นแหล้ว ฮะ หาแดกทางไทยบ่ได้แล้วบ่ บักขาเป๋ บักขี้ต้มขี้ตั๋ว บักปากสำมะแจะใหญ่ ฮะ บักย่องอยู่ย่องกินเป็น เฮ้ย บักสันดานเอ้ย อันเป็นพ่อดีเด่นว่าซั่นว่า เฮ้ย บักบ่มีสติปัญญาเอ้ย ขนาดลูกยังบ่มีปัญญา ป้อนข้าวป้อนน้ำมัน พากันสวบแต่เจ้าของ พากันห่วงแต่เฮ็ดคลิป ฮะ บักสันดานหมา บักสาดซั่ว บักหมากินความคิด ลูกมึงมันก็กินซุแนวหั้นล่ะ เพราะว่าลูกมึงมันหิวข้าว แต่ละมื้อละเว็นนมก็ได้กินซ้ำบ่บุ เอ้า บ่กินแล้วเนาะค่ะ ไปบ้านอีลิ้นยาวเขาก็ไล่หนีเนาะ เขาก็บ่ให้กินเนาะ ซุมโตซวยเนาะ ซุมโตซวย ซุมอันขยะสังคม ซุมสังคมรังเกียจ ซุมขยะเปียกเนาะ ขนาดอีหมอนแม่เฒ่ามึงน่ะนะ อีขอทานใหญ่น่ะนะ เดี๋ยวกูสิจัดมึง มันยังหลับตาซังใส่มึงหมุยๆ เด้อบักปากหี กูสิบอกให้ เขาซังมึงพอตายนะ มึงรู้โตบ่ เขาเบื่อเขาหน่ายสู สิบอกให้ ว้าย มีผัวอันคนไทยก็บ่สมไปขี้โม้ขี้คุยตะกี้ว่าซั่น สุสานล้านหกว่าซั่นว่า มีรถมีเรือมีที่ดินไปคุยใส่เขาตอนนี้บ่ฮะ อีสันดาน คันบ่แม่นไปลาวคือสิบ่มีปัญญาไปเฮ็ดผมกับเฮ็ดเล็บเนาะ กูว่าผมกับเล็บมึงน่ะ อีหัวโอกนะ บ่เกิน 200 มึงอย่าตอแหลเบิดหลายเถาะว่าเบิด 1,500 ทางบ้านมึงน่ะนะ ค่าช่างถูกๆ ค่าเฮ็ดผมเฮ็ดเล็บถูกๆ อีตอแหล มึงอย่าเว้าปานว่าเขาเบิ่งบ่ออกเลยว่าเกรดคือมึงเฮ็ดน่ะนะ อีสันดานมันบ่ถึง 1,500 แน่นอน อีขี้ส่อตอแหล แล้วนำหน้าแบบมึงนี่บ่ บักขาเป๋น่ะ บักผัวแมงดา มึงสิปล่อยให้มึงไปเฮ็ดราคาแพงๆ ปานนั้นนะ แม่นอยู่แต่สมัยขอทานแดกได้ก็ได้เฮ็ดอยู่แล้ว แม่นบ่ค่ะทุกคน มึงอย่าตอแหลเลยเถาะอีสันดาน มึงอย่าเว้าปานว่าคนอื่นเขาบ่เคยเฮ็ดเลยเถาะนะ อีหัวโอก <laughs> หือ อีขี้บาป อีขี้บาป คนขี้บาปมันเป็นจั่งซั้นล่ะค่ะทุกคน ขนาดผมยังบ่อยากอยู่นำมันเลยนะ อีสันดานชั่ว อีปากหมานะ เป็นจั่งใดล่ะ หือ ไปหม่นไปซิงบ่ เล่ไปหั้นเล่ไปนี่บ่ ฮะ วกมาหาอีหมอนหีโกน อีสันดาน มึงมาสั่งมาสอนไผ มึงมาเว้าให้ไผว่าเป็นขอทาน เบิดโลกจอกหลอกนี่บ่มีผู้ใดดอกเป็นขอทานนอกจากหัวปอดมึงนะ มีแต่มึงหั่นล่ะนะ อีเฒ่าพาลูกพาหลานขอทานแดก อันมือตีนครบ 32 ประการ บ่มีสติปัญญานะ ประสามานั่งเข้าให้คน ประสามานั่งสแต็กข้าว แล้วก็อ่านเอาคอมเมนต์ด่าคนซื่อๆ สูก็ว่าเป็นงานสูบ่ฮะ ซุมขอทานตกอับนะ อีหมอน กูสิบอกให้เด้อ บักขาเป๋นั่นนะ มันกำลังไปทวงบุญคุณมึง ทวงเพราะหยังติ ตะกี้ตะก่อน อีอันนี้มันทวง มันว่าเด้ คันยามสูข้ามมา มันก็ว่าผัวมันพาสูเฮ็ดสูสร้าง มันว่าผัวมันบักขาเป๋พาสูเฮ็ดสูสร้าง เปิดยูทูบ หาเงินหาทอง สูได้อยู่ได้แดกก็เพราะมัน ตอนนี้บักขาเป๋ไปเอาคืนมึงแล้ว อีหมอนนะ อีหมอนสี ฮะ อีเฒ่าเปิดโลก <laughs> มันเอาคืนแล้ว เพราะว่าหยังติ เอาคืนนั่นตั๊วเนาะ แม่นบ่ค่ะทุกคน เอาคืนเพราะหยังติ มันก็สิว่ามันก็เป็นคนพาสูเปิดยูทูบหาอยู่หากินคือกันนะ อีหมอน มันสิเว้าแบบนี้ บักสันดานนี่มันขี้โกง มันฉลาดแกมโกง ซุมเนรคุณนะ บาปกรรมเป็นจั่งใด เป็นคือสูอยู่ซุมื้อละ ขี้กากกินหัวกินอันหางสูเบิดนั่นนะ ฮะ อีสันดานซั่ว มึงมานั่งด่าผู้ใดฮะ มีแต่หัวปอด มีแต่โคตรมึง มีแต่ลูกมึงนั่นล่ะ ขอทานคนแดกอะ ฮะ พวกสัตว์ พวกชิงหมาเกิด กูสิบอกให้ มึงอย่าปากดีอีเฒ่านะ เป็นจั่งใดล่ะ ฮะ ตั้งแต่อีลูกทรพีกับบักลูกเขยอัปปีข้ามไปลาวนี่ บ่มีเวลาฮอดเขียนคิ้วทาปากบ่ อีหมอน อีเมียนายอำเภอใหญ่ ชุดไหมมึงไปไสล่ะทุกคน ว้าย ทุกอกทุกใจนะ กูสิบอกให้เด้อ คนขี้บาปคือสู คนขี้โกง คนเนรคุณคนนะ กูสิบอก มันบ่มีวันเจริญนะ สูก็สิอยู่แบบนั้นล่ะ สูก็สิเป็นแบบนั้น สภาพสูก็สิเป็นแบบนั้นนะ สูก็สิได้รับใช้เวรใช้กรรมนะ มีเงินซะแตกก็บ่มีความสุข สุขภาพ เบิ่งร่างกายสูแหน่ บ่คือผู้คือคน กูว่าแม่นจักสิ 30 โรคพุ้นล่ะ อันหมกอยู่นำร่างกายสูนะ ฮะ สะแตก สะแตกแล้วก็สะแตกบ่ แดกแล้วก็แดกบ่ ฮะ ขอโทษเด้อค่ะทุกคน เว้ากับพวกสัตว์นรกแบบนี้มันต้องเว้าแบบนี้เนาะ เว้าภาษาคนมันบ่รู้เรื่องเนาะค่ะ เวรนำ เวรขี้กากกินหัวสูบ่ พากันหัวโลกหัวหล่อน บักอันหนึ่งกูก็ว่าแม่นควายตู้นะ ออกนอก บักสันดาน ได้สะแตกเข้าแล้วปากตูนผู้ยุ ปากตูนผู้ยุบ่ บ่จับบ่บายหยังบ่ แต่ละมื้อละเว็นไปถ่ายเอาปลาขี้สีก ไปถ่ายเอากอกล้วย ไปถ่ายเอากอไผ่ อีหมอนหีโกน ไปถ่ายเอาในครัวมันบ่ มึงบ่อายชาติเขาเนาะ บักชาติหมานะ พาลูกเขามาอยู่เมืองไทย 17-18 ปี สังกะสี อันกระเบื้องแผ่นเดียวก็บ่มีปัญญาเฮ็ดให้แม่เฒ่า มันสิมีปัญญาหยังทุกคน ตั้งแต่สมบัติที่มันพากันเฮ็ดมา มันสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงมันเนาะค่ะ มันล้างมันผลาญพ่อมัน มันยังบ่มีปัญญารักษาไว้นะ ผลสุดท้ายนะ ได้ถือถุงปุ๋ย ได้ถือถุงทะเลถุงเดียว ถุงทะเลเน่าๆ หอบไปหอบมาบ่ บักสันดานซั่วนะ ขนาดปัญญาสิไปเช่าห้องอยู่ดีๆ นะ ก็บ่มีปัญญาเนาะทุกคน คันมันได้ไปเช่าห้องดีๆ คือสมัยแต่ก่อน มีคนทานให้มันแดกอะ มันไปถ่ายลงแล้ว บักสันดานนี่นะ มันถ่ายซุสิ่งซุอย่างซุแนวนะ กูสิบอกให้เด้อนะ เจ้าหนี้เพิ่นก็บ่ปล่อยสูดอก กูสิบอกให้ว่านะ เวรนำกรรมไล่สู กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนองเด้อ คนเนรคุณคนบ่มีวันเจริญนะ มีแต่มื้อตกต่ำไปหน้า บักสันดานหมา บักขาเป๋ บักขี้ต้มขี้ตั๋วคน บักปากหีนะ บักหมากินความคิด กูสิบอกให้นะ พวกกูบ่ได้เดือดร้อน มึงสิมาบ่มา เพราะว่าผลสุดท้ายก็แม่นสูสองโตได้รับกรรมรับเวรนะ กูสิบอก แต่ว่าอย่าลืมเด้อ บักสันดาน บักขี้ข้า บักขี้คอกเด้อ วันที่ 24 เดือนหน้าเจอกันที่เก่าเวลาเดิม บักสันดาน บักสัตว์